ในประวัติศาสตร์อาชญากรรมโลก มีชายเพียงไม่กี่คนที่สามารถต่อรองชีวิตกับมหาอำนาจได้ และหนึ่งในนั้นคือชายที่โลกรู้จักในนามขุนส่า ราชันยาเสพติดแห่งสามเหลี่ยมทองคำ ขุนส่ามีชื่อจริงว่าจางซีฟู เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ คศหนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ในรัฐฉาน ประเทศพม่า เขาเป็นลูกครึ่งจีนไทยใหญ่ เติบโตท่ามกลางความยากจนและความวุ่นวาย หลังสงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อโตขึ้น เขาเปลี่ยนชื่อตามภาษาไทยใหญ่ ว่าขุนส่า แปลว่าเจ้าฟ้าผู้มั่งคั่ง ชื่อที่ภายหลังกลับสะท้อนชะตาชีวิตของเขาอย่างน่าประหลาด ในวัย ยี่สิบเก้า ปี ขุนส่าได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลพม่าให้ตั้งกองกำลังท้องถิ่น เพื่อต่อสู้กับกลุ่มกบฏชาติพันธุ์ แต่ไม่นานเขากลับหันหลังให้รัฐบาล และตั้งกองทัพของตนเอง ด้วยอุดมการณ์เอกราชของชาวฉาน เขาถูกจับกุมและติดคุกนานถึง ห้า ปี ก่อนจะได้รับอิสรภาพจากการเจรจาแลกตัวประกัน และนั่นคือจุดเริ่มต้นของอาณาจักรที่โลกไม่อาจมองข้าม ขุนส่าก่อตั้งกองทัพเมืองไต มีกำลังพลสูงสุด สองหมื่น นาย ภายใต้ธงชาติพันธุ์ แต่เบื้องหลังคือธุรกิจมืดขนาดใหญ่ ในยุครุ่งเรือง สามเหลี่ยมทองคำภายใต้อิทธิพลของเขา ผลิตฝิ่นและเฮโรอีนป้อนตลาดโลก เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ และกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของเฮโรอีนในสหรัฐอเมริกา มีต้นทางมาจากเครือข่ายของเขา อิทธิพลของขุนส่าแผ่ถึงประเทศไทย โดยมีฐานใหญ่ที่บ้านหินแตกจังหวัดเชียงราย ในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า รัฐบาลไทยเปิดฉากยุทธการบ้านหินแตก ภายใต้การบัญชาการของพลเอกชวลิตยงใจยุทธ การสู้รบจบด้วยความพ่ายแพ้ของขุนส่า และการล่าถอยกลับสู่รัฐฉานอย่างถาวร สหรัฐอเมริกาตั้งค่าหัวเขา สอง ล้านดอลลาร์ ในข้อหาค้ายาเสพติด ทำให้เขาเป็นหนึ่งในผู้ร้ายที่โลกต้องการตัวมากที่สุด แต่ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ขุนส่าตัดสินใจเลือกเส้นทางที่ไม่มีใครคาดคิด เขาสวามิภักดิ์ต่อรัฐบาลทหารพม่า โดยมีเงื่อนไขสำคัญเพียงข้อเดียว เขาจะต้องไม่ถูกส่งตัวไปดำเนินคดีในสหรัฐอเมริกา รัฐบาลพม่ายอมรับข้อเสนอนั้น ขุนส่าใช้ชีวิตบั้นปลายในคฤหาสน์หรูที่ย่างกุ้ง ภายใต้การดูแลของรัฐ ผันตัวเป็นนักธุรกิจถูกกฎหมาย ลงทุนในเหมืองแร่และอสังหาริมทรัพย์ เขาเสียชีวิตอย่างสงบเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลา คศสองพันเจ็ด ด้วยวัย เจ็ดสิบสาม ปี ตำนานของชายผู้ที่เป็นทั้งวีรบุรุษของชาวฉาน และเจ้าพ่อค้ายาเสพติดระดับโลกจึงปิดฉากลง